688 ZME บอกว่าไม่ต้องออกมานะ quest อยู่
ไม่ต้อง
อ้าว
ออกมา
เหี้ย
อ้าว เนี่ยนะ
ไอ้เหี้ยกระตุก
เฮ้ยมิกมึงโอเคตั้งอย่างนี้แหละเออมึงก็รู้เรื่องดิ ไม่ต้องบอก
อ่ะแล้วพี่แชมป์เล่นโว้ย
ไม่ขอดันขวามาเพื่อน
กูเป็นอยู่
กูโดนอะไร
ได้
เฮ้ย
สวยสวยสวย
ไว
สวย
เกิน
เมื่อกี้แทงอยู่ทุกตัวเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ยไม่ต้องออก
ไวไป
ไม่ต้องออกหรอกตีแล้วเจ็บ น้อยๆอ่ะ
มันบอกกูอยากเล่น Overwatch แล้ว
เมื่อกี้บินกี่คนมาน่ะ
บินแทงบินกว่าทุกตัวเมื่อกี้พี่ก็บิน
ที่เบิร์นชุดเดียวผมหายเลย
มันปีอ่ะ
กลางโหลด
กลางนะเพื่อน
เนี่ยซ้ายเคลียร์ขาด
อยู่ อยู่ อยู่
นี่ทำอะไรสูง
พี่จะเข้าไปดีเหรอคะ
ถ้าซ้ายเคลียร์ไม่ขาดรับขวาไหวปะวะ
ไม่ไหวไม่ไหว
ขวาตึงเหรอ
ไอ้หลวงยืนนิ่งไอ้หลวงยืนนิ่ง
ไปละไอ้เหี้ยธนูใส่พี่เบิร์นสองชุดไม่ตายกูไปละ
ไอ้กุ้ยเจ็บไอ้กุ้ยเจ็บมากตรงกลาง
แทงแม่งเรามันกระตุกอะไรวะไอ้เหี้ย
ไม่ตายด้วย
เฮ้ยตายเพื่อน เดี๋ยวกูขอรีเลือด
คิวแตกแล้วเขาเดิน
ยืนอยู่ยืนอยู่
ยิงไม่โดน
เข้าเนื้อเข้าเนื้
กลางโหลดกลางโหลดกลางโหลด
ตาย
ทำไมบินมันหัวนะ
บินอยู่
กลางโหลดตายกูตายสวยพี่
กระตุกไอ้เหี้ยกระตุกชิบหายเลย
เลยที่เลยทีเพื่อนเลยที่
ไม่เป็นไรเพื่อนอยู่
เข้าแล้ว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 
กูตายแล้วเพื่อนกูตาย
โอ้โดนคิด
ต้องดันซ้ายว่ะซ้ายเขาเยอะหมอเขา
เออ เขาดันซ้ายแล้วแฮงยืนไม่ได้เว้ย
ฮิวแล้วฮิวแล้ว
กูตาย
ตาย
โดนตาย
ไอ้กุ้ยมันไล่หมอเราไอ้ไล่แอดเรา
ฮิวแล้วฮิวแล้ว
แมนอยู่บนหลังคา
โอ้หนูแม่งไม่ชิน
มีเวลาพี่
เบิร์นปักธนูไปแล้วนี่ว่ามา
กลางโหลดครับ
เบิร์นไปแล้วนะ กลางหน่อย เฮ้ยถังกลางเราไม่มีนะสงสารแทง
ฮิวแล้วอัด
ถังกลางไม่มีอ่ะตอนนี้สงสารแทงหน่อย
ตายนะเพื่อน โหลดนะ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 
บินอยู่บินอยู่บินอยู่
โอ้กระตุกไอ้เหี้ย
พี่เปิดจะตาย
กลางโหลดกลางโหลด
อยู่กูอยู่เพื่อนกูอยู่กูอยู่กูโดนดีกูโดนดี
ยืนหน่อยยืนหน่อยยืนหน่อย
ได้เพื่อนเออสวย
รอบ
ไอ้หลวงถังตรงนั้นไม่ตั้งแล้วใช่ไหม
พี่ตั้งแล้วตั้งแล้วพี่
อ๋อ
เราดาวอยู่เมื่อกี้ผมโดนเด้งถังเลยไปนู่น
ไข่มาถึงนี่เลย
โดนไล่
ใครอยู่ข้างในอ่ะ
กลางโหลดครับกลางโหลด
ยืนแล้ว
ไอ้หลงเจ็บมาก เดี๋ยว
ทำไมบวกไป
ตาย
ทำไมบวกไปแปดแล้วอารมณ์ ไอ้เย็ดแม่แทง ทำไมบวกไปแปดแล้วทำไมกูอารมณ์กูน่าเบื่ออย่าง
กลางนะกลางนะ
กลางโหลด
ยืนแล้วพี่ยืนแล้วยืนแล้วยืน
เดี๋ยวเบาได้เบาพี่
โดนไล่เลย
โอ้แทงบินว่อนเลยไอ้กุยเอากูละไอ้กุยมึงมานี่บินตรงๆกูชอบ
โดนพี่วลินรับจ็อบอีกแล้วไอ้
ตรงกับกูชอบ
ไปละ
รับชอบ
ยืนอยู่ยืนอยู่ยืนอยู่เฮ้ยโดนดีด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 
กูอยู่เพื่อนกูอยู่กูอยู่กูอยู่ยืนอยู่
ติดแล้วป๊อปติดแล้วป๊อปติดแล้ว
สวยกัน
ไม่เคยเรียกชื่อถูกอ่ะจริง
โอ้ยเฮียติด
กลางนะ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 
พี่ตาย
ชิบหายละอันนี้โดนนะเนี่ยกูบินอยู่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 
โอ้ย
ใครดิวะเนี่ย
กำลังเติมกำลังเติมกำลังเติม
แม่งดิโคตรไกลเลย
เติมแล้ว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 
สวนสวน
โอ้โดนไล่3คนว่ะไอ้เหี้ยคือ
มีไวไวจัง
เรียกสิ
ไอเนี่ยดูชื่อถูก
อีกคน
โดนพี่อาร์ต
กลางโหลดกลางโหลดกลางโหลดกลาง
บินอยู่เพื่อนบินอยู่บินอยู่
บินอยู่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 
เฮียปิกไม่มี
เปิดเจ็บมากเว้ยมึง
คลิปไม่ได้ตายแล้ว
เออโดน
เฮ้ย
เต็ม
เดี๋ยวดูทวิตเตอร์รอนะ
เนี่ยมึงหาเรื่อง
บินอยู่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 
กุยตายแล้วว่าไงกุย
เกินไปบางทีเราก็เกินไป
อย่าเบิร์ดอย่า
จ้า
กลางกลางกลางกูบินอยู่กูบินอยู่เพื่อนเดททอยบินอยู่
ผมโดนทำร้ายยันบ้านเกิดนะพี่
เฮ้ยกูว่าไอ้เดททอยแม่งเล่นดีนะเว้ยไอ้แฟร์ปะ
ไอแฟร์เล่นดี
เออเล่นดีว่ะไอ้เหี้ย
ชนะแล้ว
ร้อยจ็อบ
เซิร์ฟไทยมันก็ไป เซิร์ฟไทยมันก็เล่นตัวโหลดแฟร์ใช่ปะที่เอาไปบอกวันอะ
ใช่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 
เล่นดีเล่นดี
จะบอกมากเลยว่าข้อกระตุกเลยครับผมไอ้เย็ดไป
เด็กปั้นผมพี่เด็กปั้นผม
ปั้นผมเฉย
หยอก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 
กูเดิน
แฟร์เก่งเอง
กูเดิน
สอนเน่ๆหน่อย
พี่เบิร์นฆ่าตัวท้าย
ต่อไปด่านคิดอะไรวะด่านกลางเนี่ยด่านกลาง
เศร้าเลย